ทุกคนคิดแต่ว่าทำไมหัวหน้าพรรคเนี่ยไม่แสดงความรับผิดชอบทำไมคนนั้นคนนี้ไม่ออกมาพูดไม่นู่นไม่นี่สุดท้ายเนี่ยนะคะล่าสุดก็คือมัลลิกา นะ มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขหรือที่เขาเรียกกันว่าอีติง นะคะส่วนดิฉันเนี่ยเรียกคุณกระหล่ำตกรถ <laughs> นะคะ ก็ประกาศลาออกมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะคะก็ต้องบอกว่างานเนี้ยนะคะสภากาชาดต้องเข้าแล้ว นะเพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเลือดไหลออกไม่หยุดเลย กำลังต้องการเลือดเนี่ยนะรีบๆเลยค่ะนะไปที่พรรคนี้โดยด่วนพรรคแมลงสาบ มันก็จะมีการประชุมใหญ่ของ พรรคเพื่อไทย นะคะเขาก็บอกว่าคือก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะไอ้พวกที่กลัวว่าทักษิณจะได้กลับมาเนี่ยนะคะก็ดิ้นเหมือนอย่างกับไส้เดือนถูกขี้เถ้า ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คือคุณทักษิณเขาจะกลับมาด้วยวิธีการที่มันถูกต้องตามทำนองคองธรรมมึงก็ควรจะดีใจไม่ใช่เหรอ นะคะหรือกลัวว่าถ้าเขากลับมาแล้วเนี่ยนะคะพอพิสูจน์แล้วเขาไม่ผิดเขาจะมาเอาคืน คือถ้ากลัวอย่างนั้นก็เป็นอันเข้าใจได้ ส่วนพรรคใหญ่ๆพรรคเก่าๆที่เขาเรียกกันว่าพรรคแมลงสาบเนี่ยนะคะวันนี้ฉันบอกว่ามันเหมือนกับเป็นช่วงของการที่พวกนี้นะคะโดนกรรมสนอง อย่าลืมนะคะว่ากรรมหรือบาปในการที่ทำให้คนถึงแก่ชีวิตเนี่ย นะหรือมีส่วนทำให้เขาตายเนี่ยโดยที่เขาไม่อยากตายหรือโดยที่เขาไม่รู้เนื้อตัวมันบาปนะ แล้วบาปนี้ติดตัวคุณไปจนตายแล้วจริงๆแล้วจะบอกว่า นะคะพรรคนี้เนี่ยเคยถูกสาปไว้จากหัวหน้าพรรค รุ่นเก่าๆเนี่ย นะคะดิฉันเคยดูครั้งหนึ่งก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะเพราะว่า เราก็คิดว่ามันก็เป็นแค่คำสาปแช่งธรรมดาใครๆก็แช่งกันได้สาปคือสาปกันได้แช่งกันได้อยู่แล้ว นะแต่ปรากฏว่าวันนี้พอมาไล่เลียงดูแล้วเนี่ยมันน่าจะมีส่วน นะคะของความเป็นจริงตรงนี้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ คือคำสาปเนี่ยนะคะคนที่สาปก็คือ หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ เป็นอดีตนายกที่สาปนะคะพรรคที่มีคำสาปต่อพรรคนี้ นะคะ คือหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์เนี่ย บอกว่าผมเสียใจที่เราทั้งสองเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะร่วมกันสร้างชาติให้วัฒนาต่อไปได้ และผมไม่คิดว่านักการเมืองที่ทรงเกียรติอย่างท่านจะมีเล่ห์กลมากมายอย่างนี้ ผมไม่เสียดายตำแหน่งของผมแม้แต่น้อยแต่ผมเสียดายที่ประเทศของเราไม่มีโอกาสให้ประชาธิปไตยได้อยู่บนแผ่นดินนี้นานนัก และผมชิงชังเหลือเกินกับผู้ที่มุ่งหาประโยชน์ใส่ตัว ด้วยการหักหลังและตระบัดสัตย์ที่เคยให้ไว้แก่ประชาชน ผมขอสาปแช่ง นะคะ ผมขอสาปแช่งทุกคนที่มีส่วนทำให้ประชาชนและแผ่นดินนี้ ต้องย้อนกลับไปสู่อำนาจศักดินาที่กดขี่และตักตวงมันผู้ใดคิดคดทรยศต่อประชาชน เพื่อหวังในอำนาจบารมีผมขอให้มันมีอันเป็นไปต้องทุกข์ทรมานด้วยสิ้นลมก่อนจะสิ้นใจและพบกับความวิบัติจันไรล่มสลายไปด้วยน้ำมือของประชาชนภายใน7ชั่วคน เพื่อนๆคะและอภิสิทธิ์ หรือในมาร์กเนี่ยนะคะ ก็เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่7คนที่เป็นนายกในขณะที่รัฐบาลสั่งปราบปราม นะคะสั่งสลายการชุมนุมของประชาชนที่ออกมาขับไล่ตัวเองและกดดันให้ตัวเองนั้นยุบสภา คือคุณเนี่ยไม่ได้จับปืนมาทำอะไรใครก็จริงแต่คุณเป็นผู้ที่มีอำนาจณตอนนั้น เห็นไหมฮะขนาดว่าวันนี้ คนในพรรคระดับรองหัวหน้าพรรคเนี่ยไปล่วงละเมิดคนอื่น เขาก็ยังกดดันให้หัวหน้าพรรคจะต้องรับผิดชอบอ่ะ แต่นี่คือการที่คุณสั่งการไปแล้วทำให้มีประชาชนเสียชีวิต หลังจากนั้นเนี่ยนะคะมันยังมีคลิป ตอนที่มันมีการ ชุมนุมกปปส. หลังจากที่มีการประกาศยุติการชุมนุมของกปปส.แล้วเนื่องจากแล้วก็มันจะมีการยึดอำนาจเนี่ย คนเหล่านี้นะคะก็ไปร่วมฉลองกันไปเฮฮาปาร์ตี้กันหนึ่งในนั้นก็มีลุงกำนันก็คืออยู่ในนั้นด้วย ที่ดิฉันเอามาให้ดูเนี่ยดิฉันไม่คิดหรอกค่ะว่าคำสาปนั้นเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือไม่ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการกระทำล้วนๆคือดิฉันจะพูดเสมอว่าแม้ว่ากฎหมายจะเอาผิดพวกคุณไม่ได้ แต่กฎแห่งกรรมนั้นเนี่ยนะคะยุติธรรมเสมอค่ะไม่ว่าคุณจะไปมุดอยู่ที่ไหนกฎแห่งกรรมก็จะหาคุณเจอตลอด นะคะ อ่ะ คุณมอเจริญยนต์นะคะบอกว่าเห็บมันเริ่มหนีมันไม่อยู่แล้วค่ะ แล้ววันนี้อย่าไปคิดว่าเขาทะเลาะกันนะคะดิฉันจะบอกเลยก็คือมันเป็นกลยุทธ์ของเขา เพราะวันนี้นะคะทุกพรรคเนี่ยทำการแตกพรรคถ้าไม่แตกพรรคก็ต้องไปร่วมกับพรรคอื่นพรรคเขาเนี่ยมันเป็นพรรคเก่าๆนะคะมันไปร่วมกับใครไม่ได้ศักดิ์ศรีมันค้ำคอเพราะฉะนั้นก็ต้องส่งคนของตัวเองหรือไม่ก็ทำทีเป็นว่าแยกตัวไป พอผลสุดท้ายเนี่ยนะในผลของการเลือกตั้งคือเขาไปอยู่พรรคนู้นพรรคนี้ก็จริงนะคะแต่ยังไงเนี่ยนะคะเขามาจากรากเหง้าแล้วก็กอเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะแตกกิ่งก้านไปยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวพอถึงเวลามีการเลือกตั้ง เขาก็หวังนะคะว่าเขาจะรวบรวมเอาพรรคเล็กพรรคน้อยที่ไปได้คะแนนมาเนี่ย นะคะเดี๋ยวก็มารวมกันจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็หาอีกพรรคหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้เอาอำนาจอะไรต่อรองกันก็มึงก็เล่นกันอยู่อย่างนี้ นะคะการเมืองมันเป็นแบบนี้ นะคะ แล้ววันนี้สิ่งที่ฉันจะพูดนะคะก็คือวันนี้นายกลงใต้ ลงใต้เป็นไงคะ ตลาดแตกค่ะ เขาไปเช็คกระแสแล้ว นะว่าที่นี่ยังมีคนเอาลุงอยู่ ลุงก็ลงไปนะคะปรากฏว่าโอ้โหนะคะประชาชนเนี่ยก็มาต้อนรับกันพูดง่ายๆว่าแบบเสมือนหนึ่งต้อนรับซุปตานะคะที่บินมาจากต่างประเทศมาโชว์ตัว คืออยู่มา 7-8 ปีเพิ่งจะคือพูดง่ายๆว่าอยู่มา 7-8 ปีนะเพิ่งจะนวยนาดไปให้เขาเห็นตัวจริง ซึ่งถ้าดิฉันเป็นคนที่นั่นดิฉันไม่ไปดูให้เสียลูกตา แต่ก็นั่นแหละค่ะลางเนื้อชอบลางยาเขาชอบของเขาแล้วไม่ว่าอะไรหรอก นะคะแต่ดิฉันกำลังจะบอกว่าพวกคุณกำลังจะพูดถึงอะไร การลงพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นกำลังจะแตกหรือไม่ และนายกวันนี้ทำไมจะต้องลงไปที่นั่น เห็นไหมคะ นายกลงไปใต้เพื่อไปเช็คกระแสว่าโอ้โหที่นี่เนี่ยเขายังคงไปได้อยู่ แล้วลงไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าริ้วล้อก็ต้องมีการไปเคลียร์อะไรให้อยู่แล้ว แล้วก็จัดตั้งคนมานู่นนี่นั่นอยู่แล้วสวัสดีค่ะคุณชื่นนะคะหลายๆคนที่เข้ามาดิฉันไม่ทักก็คือไม่เห็นนะคะแต่ว่าทุกๆคนก็จะบอกเลยค่ะว่า วันนี้ ทุกอย่างเนี่ยนะคะเขาเห็นเขารู้หมดอ่ะคือของเขาเยอะอ่ะไฟมันเยอะ เพราะฉะนั้นทำไมอะฮะถ้าเกิดว่าเขาจะส่งลูกสาวลง แล้วตัวเขาเองเป็นกุญสือให้ลูกสาวโอ้โหดิฉันบอกว่ามันสุดยอดนะ มันสุดยอดเลยจริงๆแล้วโดยศักยภาพของคุณอุ๊งอิ๊งเองถ้าสมมุติว่า จะได้ขึ้นมามีบทบาทในทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่แม้ว่าจะไม่ต้องเป็นนายกก็ได้อะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเขาบริหารกิจการของเขา มีธุรกิจที่บริหารที่ดูแลมาจนประสบความสำเร็จ นะคะการศึกษาดีแล้วก็ยังมีประสบการณ์ในเรื่องการเมืองจากทั้งพ่อทั้งอาสิ่งเหล่านี้ผสมกันนะคะคือดิฉันบอกว่าอย่าไปกลัวอุ๊งอิ๊ง นะคะไม่ต้องกลัว อุ๊งอิ๊งไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลย มีแต่สิ่งเดียวที่คุณกลัวก็คือคุณกลัวเขาจะได้ดีนั่นแหละ แต่ถ้าจะไปกลัวว่าอุ๊งอิ๊งจะไปอะไรดิฉันบอกเลยค่ะนะไม่ต้องกลัวที่มึงจะต้องกลัวคือกลัวกูนี่ กลัวประชาชนนี่เพราะวันนี้เขาไม่เอามึงแล้ว ต่อให้ไม่ได้เป็นอุ๊งอิ๊งนะคะเขาก็ไม่เอามึงค่ะมึงอย่าไปคิดว่าโอ้โหพออุ๊งอิ๊งมาแล้ว จะกลัวกันขนาดนั้นหรือว่าจะดิ้นกันขนาดไหนแล้วก็จะกำจัดจุดอ่อนอย่างอุ๊งอิ๊งได้ถ้ากลัวเขาไม่เสนอตัวละค่ะ และถ้าเขากลัวเขาก็ไม่ขึ้นมาละวันนี้ขึ้นเวทีเป็นยังไงล่ะคะ นี่แหละเพื่อนๆคะ เรื่องของประเด็นจะค่อยๆซาไป นะคะขนาดทนายชื่อดังยังต้องส่งลูกไปเรียนเมืองนอก เหตุผลก็คือกลัวความไม่ปลอดภัย เพราะพอเข้าไปยุ่งกับคดีสำคัญสำคัญที่วันนี้ยังปิดไม่ลงเนี่ย ถูกขู่บ้างถูกอะไรบ้างคนเป็นทนายเป็นนักกฎหมาย ดิฉันบอกว่าชายตาดูก็รู้แล้วว่าคดีแบบนี้ สำนวนอย่างนี้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้มันควรจะไปในทางทิศไหนไม่อย่างนั้นเขาเป็นทนายไม่ได้นะคะแล้วก็ฝากบอกนะกรณีที่ มีการเล่นเรื่องหวย ทนายอนันต์ชัยเนี่ยเคยเป็นทนายให้ท่านเสรีนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นเขาไม่กลัวอะไรเลยค่ะ ถ้าเขาดูคดีเนี่ย ว่ามันคือพูดง่ายว่าถ้าเขาดูแล้ว เขาไม่ทำคดีให้คนผิดแต่พูดง่ายๆเขาทำคดีให้คนถูก ไม่เหมือนทนายบางคนนะคะที่ใช้ข้อกฎหมายในการบิดเบือนให้ลูกความของตัวเองนะจากผิดเป็นถูกจากหนักเป็นเบาทำมาแล้ว แล้วคนอย่างนี้ฉันบอกเลยค่ะว่าดิฉันไม่ศรัทธาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าจะถามว่าทำไมไม่ผิดหนีทำไมดูอย่างปวีณ นะดูอย่างทนายต้องส่งลูกไปอยู่เมืองนอก ดูอย่างหลายๆคนนะคะที่พูดง่ายๆว่าไม่กล้าที่จะออกมาเปิดเผยอะไร แม้แต่คนเป็นเหยื่อที่ตอนแรกจะเอาเรื่องเอาราว สุดท้ายกลายเป็นไปหาว่าทนายเนี่ยนะไปยุ่งเรื่องของเขาเอง คุณเป็นคนดังขนาดไหนทนายเขาจะรู้จักคุณได้ยังไงถ้าคุณไม่เข้าไปหาเขา นะขบวนการบิดเบือนขบวนการ I.O. วันนี้ทำงานกันนะคะต้องบอกว่า ค่อนข้างหนักนะคะแต่ว่าไม่ได้ผลหรอกเพราะวันนี้ คนเนี่ยนะคะมันโตนะคะมันมีวิวัฒนาการในเรื่องของการเมืองกันเยอะมาก ก็ จะฝากนะคะก็คือยาแคปซูลสมุนไพรตราเอ็นดี นะคะวันนี้จะเล่าเรื่องของน้องคนหนึ่งนะคะที่เป็นสะเก็ดเงิน นะคะที่ น้องซิมโอเนี่ยดิฉันเห็นน้องมานานแล้วแล้วก็ใช้เยอะแยะมากมาย หาหมอผิวหนังแล้วก็คือบางทีเนี่ยนะคะหลุดจนแบบเหมือนเนื้อเนี่ยหลุดออกมาผิวเนี่ยหลุดเลย คือเป็นมันแห้งแล้วก็ขึ้นเป็นสะเก็ดเป็นขุยเป็นผง นะคะ